ก็สกราบสวัสดีชาวอากาศทุกท่านนะครับ narakabladepoint วันนี้ผมก็จะแนะนำแบ่งปันนะครับ ความรู้ที่เล่นเสือยังไงแบบเอาเสือลง TO แบบเล่นมันๆอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเอา F นี้ไปเนี่ยนะครับ F2 นะครับ ใช้ combo ในลักษณะนี้นั่นเองนะครับ แต่ในภาพเมื่อกี้นะครับ คือชาร์จฟ้าไม่ทันนะครับ ก็คือ นะครับ อันนี้ทันนะครับ ก็เป็นสูตรที่ยังไม่มีใครทำเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราห้องใส่คนเยอะๆ3คน4คนอะไรเงี้ยนะทุกคน จะเป็น damage ที่ทำให้เป็น คือลักษณะเนี้ยเราจะสังเกตว่า damage เนี่ยพันเลยนะ ถ้าเราตี3คน damage เราจะประมาณ3,000ทุกคน จะเป็นตัวทำ damage ได้ดีเลยนะ ถ้าได้ถือของทองนะ แล้วได้ใช้ F นี้คุมนะทุกคน ถามว่าถ้าเกิดใช้ F นี้นะครับ คู่ต่อสู้นะครับ ก็จะมีการใช้ F เหมือนกันครับเพื่อนอีกนะครับ แต่จังหวะที่นัวๆกับเพื่อนแล้วเขาอาจจะใช้ F ไปนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะซ้ำได้นั่นเองนะครับ และคือ อีกอย่าง F เนี่ย cooldown เร็วครับ ต่อให้คู่ต่อสู้นั้นนะครับ มีการนะครับ ใช้ F เนี่ยนะครับ แก้แต่ว่าของเราก็จะ cooldown สามารถกลับมาใช้ในจังหวะที่ เหมือนศัตรูกำลังจะตายหรือจังหวะพลิกล็อกได้นั่นเองนะครับ ก็สามารถเอาไปฝึกใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับท้ายคลิปนะว่าผมจะสอน การเล่นเสือหรือการใช้ F เนี้ยให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไรนะครับ ในการเล่น TO นะครับ ในการเล่นโหมดโซโล่เนี่ยนะครับ ก็จะมีอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ นะครับ นันชักก็ทันนะครับ ผมก็ลองทดสอบนันชักนะครับ แต่จะ ต้องบอกเลยว่าหมัดจะไม่ทันนั่นเองนะครับ ห้องนะครับ แล้วก็แดนแล้วกดชาร์จฟ้าไว้รอเลยแค่นั้นเองครับ มีแค่นี้เอง มือใหม่ก็ทำได้ ขอแค่กดตรงจังหวะนะทุกคน ลองไปหัดทำดูเดี๋ยวมันก็หาจังหวะได้เห็นไหมครับ ทันนะ แต่ว่ามันนอนครับ ตัวมันนอนก็ชกไม่โดนนะ หมัดก็ไม่แนะนำแล้วกันนะครับ แต่จะเป็นพัดอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ หรือดาบใหญ่นะ ดาบใหญ่ 1,400 เลยทุกคน แรงที่สุดของอาวุธอื่นเนี่ยพันเดียวนะ หรือ 1,100 อะไรเงี้ย แต่ดาบใหญ่ 1,500 หรือ 1,400 เกือบประมาณนั้นเลยนะครับ นะครับ ผมลองพัดนะฮะ ก็ตัดมากลัวคลิปมันยาวนะครับ ก็ตัดภาพมานะครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับในการใช้ขวดด้วยนะทุกคนนะครับ ปึ๊บแดดแล้วก็ชาร์จฟ้าเลยนะครับ ใครที่เล่นกระบอลชาร์จฟ้ายังไม่ได้ก็เล่นสูตรนี้ครับ แถมยังทันด้วย เป็นอะไรที่เกรียนมาก เวลาที่เจอคนเยอะๆอะไรเงี้ยไปห้องใส่แล้วก็ชาร์จฟ้าออกมา แล้วก็รอ cooldown แล้วก็ ชาร์จฟ้าใหม่เหมือนเดิม ห้องใส่แล้วก็รอชาร์จฟ้าใหม่อยู่อย่างนี้ครับ โอ้โหโคตรเกรียนครับ ทำ damage ได้ดีนะฮะ แล้วก็ผมก็จะมาสอนเรื่องนะครับ ในการเล่นเสือนะอย่าคิดว่ามันจะยากอย่างที่คิดครับ นะฮะแค่เนี่ยถ้าเราแปลงร่างเป็นเสือคลิกขวานะครับ ก็ข่วนอย่างเดียวครับ ไม่มีอะไรมาทำอะไรคุณได้นะครับคลิกขวานะครับ เพราะมันเป็นการตีทองนะจะอยู่ใกล้ๆคลิกขวาอย่างเงี้ยโดดอย่างเงี้ยนะมันทำอะไรคุณไม่ได้หรอกนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับเสือ และทีนี้ถ้าเราจะโดด combo อะไรแบบเหลือ1-1อะไรเงี้ยนะครับ เราก็ให้โดดให้มันลงพื้นก่อนแล้วก็ตีซ้ายนั่นเองแค่นั้นเอง โดด โดดตีซ้ายเนี่ยนะครับ บางทีออกเป็นทองให้ด้วยนะนี่นะครับ โดดตีซ้าย เนี่ยแค่มันลงพื้นครับทุกคนแค่นั้นก็สามารถข่วนให้เพื่อนได้แล้ว หรือจังหวะที่ไปข่วนเพื่อนโดดลงพื้น แค่นี้มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วทุกคนไม่ได้เล่นยากข่วนไปข่วนไปอย่างเงี้ยนะครับเจอจังหวะเขาจะ F อะไรใส่เราแค่กด V แค่นั้นเองนะครับเขาจะ F ใส่เราเรา V ใส่เลยแค่นั้นเองนะครับ ประมาณนั้นนะทุกคน เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ การนะครับ จะเป็นเขาเรียกว่า ตีม่วงนะครับ แล้วก็อย่างนี้ครับ โดดซ้ายไปข่วนข่วนนะครับ คือเป็นจังหวะงัดขึ้นแล้วก็ข่วนข่วนนะครับ มันจะข่วนให้เรานะศัตรูไม่สามารถทำอะไรได้นะทุกคนนะ นอกจากต้อง F หนีเท่านั้นเองนะครับถ้าไม่มี F ตาย อยู่กับเสือตายแน่นอนนะครับ แต่จะแพ้พวกนะ ถ้าคนเขาเป็นเขาจะหลบนะถ้าม่วงนะครับ แต่ถ้าข่วนมึงหลบไม่ได้หรอกครับ โดนข่วนอย่างเดียวนะแต่ถ้าคลิกขวาคลิกขวาโดดคลิกขวานะ นี่เขาเรียกว่าโดดคลิกซ้ายครับ เพื่อนๆลองไปหัดดูนะสำหรับเมนเสือนะ แต่บางทีเราเล่นหลายๆตัวก็ดีครับ ก็มีความรู้หลากหลายอะไรเงี้ยเผื่อเบื่อตัวนี้ก็อยากไปเล่นตัวนั้นอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะสอนแต่ละตัวแต่ละตัวไปนะก็ไม่ได้ว่าสอนเก่งมากมายครับแค่แนะนำให้ เราสามารถตบเขาได้ก็พอนะคนนะเราไม่ต้องไปฆ่าเขาได้ทุกดอกนะครับ เราสามารถมีโอกาสฆ่าเขาได้ก็โอเคแล้วนะคนนะครับ ถ้าใครชอบนี้ก็กด ฝากกด subscribe ด้วยนะ ขอ อันนี้เท่านี้นะครับ ฝากไว้นะฮะกับสำหรับความรู้เล็กน้อยนะ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ